ลอตเตอรี่ออนไลน์ซื้อง่ายรวดเร็วโอนไวมีใบจริงต้องพาโชคลอตเตอรี่ออนไลน์เท่านั้น ศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกซีซั่น 2022-2023 รอบแบ่งกลุ่มได้บทสรุปเป็นที่เรียบร้อยทั้งทีมที่เข้ารอบทีมที่หล่นไปเล่นยูโรป้าและก็ทีมที่ตกรอบพร้อมกับยังมีผลงานที่น่าสนใจหลังรอบแบ่งกลุ่มอีกมากมายแน่นอนว่าวันนี้ขอบสนาม SPECIAL เรื่องเฟียวเรื่องมาเล่าของเรานะครับจะพามาเก็บตกสถิติเหล่านี้ทั้งเรื่องสถิติส่วนตัวและก็สถิติสโมสรต้องบอกว่าเก็บที่น่าสนใจและต้องรู้มาให้หมดในทีเดียวแล้วครับคลิปนี้บอกเลยรู้เรื่องเริ่มจากดาวซันโวตอนนี้ครับดาวยิงของปารีสและก็ดาวยิงลิเวอร์พูลอย่างเอ็มบัปเป้และก็ซาร่านำเป็น top scorer ของยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกซีซั่นนี้จากผลงานยิงคนละ 7 เม็ดตำแหน่งรองลงมาก็เป็น 5 ประตูมี 3 คนได้แก่เมเดตาเรมี่หัวหอกของปอร์โตเออร์ลิงฮาแลนด์ศูนย์หน้าคนดังของเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้และก็โรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้ที่ไม่มีโอกาสได้ทำสถิติเพิ่มในปีนี้หลังบาซ่าตกรอบไปเป็นที่เรียบร้อยส่วนดาวแอสซิสต์นะครับผมทั้ง 3 คนทำเท่ากันคนละ 4 แอสซิสต์ได้แก่ลีโอเนล Messi เจ้ากันเซโลและกาดิเอโกโชตาโดยกันเซโลทำได้จากการลงสนาม 6 นัดเต็ม Messi ลงไป 5 โชต้าลงเพียง 4 ซึ่ง 3 จาก 4 แอสซิสต์ของเขานะครับมาจากเกมที่เขาแฮตทริกแอสซิสต์พาลิเวอร์พูลชนะเรนเจอร์ไป 7-1 ส่วนรางวัล Man of the Match เยอะที่สุดนะครับผมเรียกได้ว่าซีซั่นนี้พี่แกได้รางวัลนี้มากกว่าใครเพื่อนด้วยจำนวน 4 ครั้งจาก 6 เกมนั่นก็คือคีเลียนเอ็มบัปเป้จากผลงานที่โดดเด่นในแทบทุกนัดนะครับนี่เป็นนักเตะที่มีส่วนร่วมประตูมากสุดในแชมเปี้ยนส์ลีกซีซั่นนี้ถึง 10 ประตูแบ่งเป็น 7 ประตูการยิงกับ 3 แอสซิสต์ช่วยเพื่อนน่าเสียดายอย่างเดียวที่ปารีสของเขาไม่สามารถจบตำแหน่งจ่าฝูงของกลุ่มได้เพราะว่าเป็นรองเบนฟิก้าแค่ประตูนอกบ้านทำให้ปารีสของเอ็มบัปเป้นะครับมีโอกาสสูงที่จะต้องเจองานหนักตั้งแต่รอบ 16 ทีมสุดท้ายส่วนเรื่องของการวิ่งเร็วสุดนะครับคนแรกได้แก่ปีกดาวโรจน์ที่กำลังมาของชักตาโดเน็กอย่างมิไคโลมุริกส่วนอีกคนที่รู้จักกันดีนะครับนั่นคือปีกดิจิตอลของบาซ่าอย่างอุสมานเดมเบเล่นี่เป็น2นักเตะที่ทำ top speed ได้สูงสุดใน UCL ซีซั่นนี้ด้วยความเร็วมากถึง 36.6 กิโลเมตรต่อชั่วโมงมันก็น่าเสียดายตรงที่เราจะไม่ได้ชม speed ของพวกเขาในแชมเปี้ยนส์ลีกซีซั่นนี้อีกต่อไปแล้วครับเนื่องจากต้นสังกัดของทั้ง2คนได้ตกรอบแบ่งกลุ่มไปเป็นที่เรียบร้อยทั้งบาซ่าและก็ชักตาโดเน็ตหล่นไปเล่นยูโรป้ากันทั้งคู่เลยเรื่องต่อมานั่นคือชนะการเข้าปะทะมากสุดได้แก่ติอาโกอัลคันทาร่าแม้ว่าจะลงตัวจริงไปแค่ 3 จาก 5 เกมในแชมเปี้ยนส์ลีกซีซั่นนี้แต่ทว่ากองกลางเบอร์ 6 ของลิเวอร์พูลยังคงแสดงความยอดเยี่ยมเปี่ยมคุณภาพและก็เปล่งแสงเป็นพิเศษในช่วงหลังในการช่วยเกมรับซึ่งติอาโกมีจำนวนชนะการเข้าปะทะมากเป็นอันดับหนึ่งในรายการด้วยจำนวนถึง 14 รอบเรียกว่าเป็นหนึ่งในนักเตะที่สำคัญสุดของหงแดงแบบห้ามป่วยห้ามพักห้ามรักโรคบานเป็นอันขาดส่วนสถิติเซฟเยอะสุดได้แก่ซิมงมินโยเล่กับอนาโตลีทรูบินคนแรกเรารู้จักกันดีอยู่แล้วสำหรับมินโยเล่นี่เป็นหนึ่งใน key man ที่พาคลับบรูชเข้ารอบ 16 ทีมสุดท้ายของยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกได้เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์สโมสรจากผลงานส่วนตัวถึง 31 เซฟและก็ยังเป็นผู้รักษาประตูที่เก็บคลีนชีทได้เยอะสุดในซีซั่นนี้ที่ 5 รอบส่วนอีกคนที่พอทำ 31 เซฟได้เท่ากันนะครับนั่นคืออนาโตลีทรูบินในด่านดาวรุ่งวัย 21 ปีของชักตาโดเนตแต่ก็ยังไม่เพียงพอพาต้นสังกัดของเขาผ่านเข้ารอบต้องมาช้ำชอกจบอันดับที่ 3 หล่นลงไปเล่นยูโรปาลีกกันต่อไป ข้ามมาที่เรื่องของผลงานทีมกันบ้างนะครับทีมที่ทำผลงานได้ดีสุดได้แก่บาเยิร์นมิวนิกทัพเสือใต้เป็นเพียงสโมสรเดียวในแชมเปี้ยนส์ลีกซีซั่นนี้ที่สามารถเก็บชัยได้ทุกนัดเก็บ 18 แต้มเต็มและพวกเขาเองก็ยังเป็นทีมแรกที่ผ่านเข้ารอบแบ่งกลุ่มด้วยสถิติชนะ 100% ได้ 2 ซีซั่นติดซึ่งมันเป็นยุคของยูเลน นาเกมันทั้ง 2 ปีและบาเยิร์นนะครับผมยังเป็นสโมสรแรกที่ทำสถิติชนะแบบ 100% ในรอบแบ่งกลุ่มได้ 3 รอบในรอบ 4 ซีซั่นหลังสุดเรียกได้ว่านี่เป็นสโมสรที่ไร้เทียมทานในรายการ UCL จริงๆส่วนสโมสรที่ทำผลงานแย่สุดก็ได้แก่เรนเจอร์ทีมดังจากลีกสกอตแลนด์ที่ไม่ใช่แค่ทำผลงานห่วยสุดในซีซั่นนี้แต่ยังห่วยสุดในประวัติศาสตร์รอบแบ่งกลุ่มแชมเปี้ยนส์ลีกเลยจากผลงานการแพ้ทุกนัดจบแบบ0แต้มแล้วก็มีลูกได้เสียติดลบ 20 ประตูทำลายเจ้าของสถิติก่อนหน้าอย่างดินาโมซาเกร็บเมื่อปี 2011 ที่รายนั้นมี0แต้มแต่ทว่ามีลูกได้เสียติดลบ 19 ซึ่งยังดีกว่าเรนเจอร์อยู่ 1 ลูกอีกนะเนี่ยอันดับ 2 ที่ผลงานดีที่สุดโอ้โหต้องบอกเลยครับได้แก่ลิเวอร์พูลทีมดังจากแอนฟิลด์ผู้นี้เก็บได้ 15 แต้มพร้อมมีลูกได้เสียบวก 11 ประตูถือว่าเป็นการจบอันดับ 2 ที่ผลงานดีสุดในประวัติศาสตร์รอบแบ่งกลุ่มของ UCL เทียบเท่ากับบาร์ซ่าที่เคยทำไว้เมื่อปี 2020 แม้จะดูเป็นอะไรที่น่าเสียดายนะครับแต่มันก็ทำให้เราเห็นว่านาโปลีจ่าฝูงเพื่อนร่วมกรุ๊ป A ในปีนี้แข็งแกร่งมากๆและมันทำให้เห็นว่าแม้หงแดงจะมีผลงานขึ้นขึ้นลงลงในพรีเมียร์ลีกซีซั่นนี้แต่ในแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับพวกเขายังประคองตัวผ่านเข้ารอบได้แบบไม่ขี้เหร่สโมสรที่ยิงเยอะที่สุดได้แก่นาโปลีนี่เป็นเหตุผลสำคัญที่ทำให้ต่อหงแดงจะแต้มสูงแต่ก็จบได้เพียงแค่อันดับ 2 ของกรุ๊ปเนื่องจากจ่าฝูงอย่างนาโปลีทีมดังแห่งแดนเนเปิลฟอร์มเกมรุกฮอตสัสๆยิงได้ถึง 20 ประตูมากสุดในซีซั่นและก็มากกว่าทุกทีมอย่างต่ำ2ประตูและก็นี่ยังเป็นการยิงไกลจากในกรอบเขตโทษมากถึง 19 ประตูมากกว่าทุกทีมอย่างต่ำ4ประตูณเวลานี้นาโปลียังถูกยกให้เป็นเต็งแชมป์ลำดับที่ 6 ของรายการจากตอนที่ก่อนเริ่มนะครับไม่ได้ถูกจัดอยู่ในสารระบบเสียด้วยซ้ำสโมสรที่โดนยิงเยอะสุดวิกตอเรียเพลเซนเรียกได้ว่าไม่แปลกเลยครับเพราะว่าพวกเขาเล่นจับไปอยู่ใน Group of Death ร่วมกันกับเสือสิงห์กระทิงแรดไม่ว่าจะเป็นบาเยิร์นอินเตอร์บาซ่าสุดท้ายก็โดนพี่พรีเหล่านี้นะครับถลุงรวมกันมาถึง 24 ประตูเป็นจำนวนการเสียประตูที่มากสุดในซีซั่นนี้และมันก็เทียบเท่ากับสถิติการเสียประตูมากสุดในประวัติศาสตร์เทียบเท่ากับลิเกียวอร์ซอในปี 2016 และก็บาเต้บริซอฟในปี 2014 ด้วยครับข้ามมาที่ผลงานการเสียประตูน้อยสุดได้แก่เรือใบสีฟ้าแมนซิตี้กับเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกสองสโมสรนี้เสียไปทีมละ 2 ประตูโดยแมนซิตี้นะครับน่าสนใจอย่างมากเพราะว่าทีมพวกเขาต้องให้นายทวารได้เซฟไปเพียง 9 ครั้งถือว่างานน้อยสุดในปีนี้เลยล่ะครับ 6 นัดเซฟไป 9 รอบคิดดูสุดท้ายทีมที่ครองบอลเยอะที่สุดเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้เรียกได้ว่าน่าจะเดากันได้ไม่ยากเพราะว่าการครองบอลนะครับถือว่าเป็นลายเส้นหลักของเป๊ปกวาดิโอลาอยู่แล้วรอบแบ่งกลุ่มที่ผ่านมานะครับผมลูกทีมของเป๊ปกวาดิโอลาผู้นี้มีเปอร์เซ็นต์การครองบอลต่อเกมสูงสุดในรายการถึง 64.2% รองลงมาก็เป็นบาร์เซโลนา 62.5 และก็เชลซี 60.8 ตามลำดับซึ่งนี่คือสถิติเด่นๆหลังจบยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก 2022-2023 รอบแบ่งกลุ่มรอบน็อกเอาท์แข่งกันใหม่กุมภาปีหน้าเจอกันนะครับยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกและนี่คือขอบสนาม SPECIAL หากดูแลเฟียวฟาวเอื้อมนิ้วยาวมาคนเลยให้เราได้ด้า ลอตเตอรี่ออนไลน์ซื้อง่ายรวดเร็วโอนไวมีใบจริงต้องพาโชคลอตเตอรี่ออนไลน์เท่านั้น